กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับรถกระบะราคาเบาๆที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ รถสวยขับดีค่ะ รถ Toyota Hilux Revo Cab ปี 16 นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ราคา 259,000 บาท ฟรีดาวน์ ฟรีประกัน ฟรีค่าโอนนะคะ พวงมาลัย power มี Airbag มี ABS วิทยุ เครื่องเล่น CD เชื่อมต่ออุปกรณ์ USB ได้นะคะ รถประวัติดีค่ะ รถกระบะมือสองสภาพดีแคปเปิดได้นะคะ บรรทุกหนักได้ค่ะ ใช้งานได้สบาย 259,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ สนใจติดต่อทักคุยรายละเอียดเพิ่มเติม ทักคุยกันได้ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปเลยนะคะ เงื่อนไขทั้งหมดไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ รถกระบะมือสองสำหรับวันนี้แอดมินขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ